เมื่อ AI กำลังดันช่องของเรานะคะ เราเจอนะคะ เรารีบไปโพสต์เลยนะคะ เพราะเวลานั้น AI กำลังดันช่องของเราให้กับผู้ที่ไม่ใช่ผู้ติดตามนะคะ แล้วก็คนใหม่ๆได้รู้จักเรามากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่ช่อง Dashboard กันเลยจ้า เราก็ไปที่ Facebook นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นจะเจอขีดสามขีดนะคะ เรากดเข้าไปค่ะ แล้วก็มาเลือกหาคำว่า Dashboard มืออาชีพนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเราดูซิว่าช่อง Dashboard มืออาชีพส่งอะไรมาให้ไอ้ดูทั้งหมดเราก็กดไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะมาเจอการขยายนะคะ การขยายโปรไฟล์นะคะ ตอนนี้ AI กำลังดันช่องของเราให้กับคนที่ไม่รู้จักมากขึ้นนะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ รอสัญญาณแป๊บนะคะ แล้วหลังจากนั้นเห็นไหมคะ สร้างโพสต์เมื่อเราเห็นแบบนี้นะคะ เราก็สร้างโพสต์ไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะว่าเขาให้ทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นคลิปเรียวคลิปสั้นภาพนิ่งอะไรก็จัดไปตามที่ AI บอกเลยนะคะ แล้วก็โพสต์ได้เลยค่ะ AI กำลังดันช่องของเรานะคะ ให้กับคนที่ไม่รู้จักมากขึ้นค่ะ กันดูนะคะ เพื่อช่องของเราจะได้เติบโตไปในวันข้างหน้าค่ะ